ครับสวัสดีครับมาพอกับผมอีกแล้วนะครับผม เจมส์น้อยรถไถซิ่งครับ หน้างานเก่าครับที่มาหยอดเขาที่ถ่ายคลิปล่าสุดให้เบิ่ง มื้อนี้มาหว่านเขานะครับผู้ที่ เครื่องหยอดมีปัญหาครับมื้อนั้น เขาบ่ออกครับผม ออกงานแรกครับ เพราะว่างานแรกอะเฟืองมันบ่ทันได้ค่าหู้หยอดนะครับวันนี้เฟืองมันค่าหู้หยอดเราเขาบ่ลงนะครับ แล้วมื้อนี้ก็เลยได้ถือโอกาสมาสอนวิธีปั่นนะครับตัวนี้เป็นหน้าที่งานใหญ่แล้วก็ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมพื้นผ้า ปั่นแบบใดนะครับที่ว่าบ่ย่ำพ้องเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับ ว่าปั่นให้มันแล้วเร็วนะครับ มาเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ที่ผมว่า ข้องกลางนะครับข้องกลางตรงนี้เนาะนี่คือร่องกลางนะครับร่องกลาง นั่นคือขอบ แต่ตอนนั้นเถาพอเพิ่นเก็บขอบไปแล้วนะครับ หันแม่นผมบ่ได้เก็บนะครับ ให้เฮาเบิ่งระหว่างกลาง แล้วก็ระหว่างขอบตัวนั้นนะครับ ให้เฮาปั่นไปนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอก มาพาปั่นไปครับ นี่นะครับ นี่นะครับระหว่างกลางครับตรงกลางตัวนั้น ตรงกลาง ก็หน้านะครับ แล้วปั่นข้อนี่ไปเลย นี่ครับ เขาหยอดบ่ออกนะครับ ครับหัวมุมครับ เขาหักเลี้ยวเขาบ่ต้องไปหักแห้งนะครับหักโค้งๆครับ แล้วก็เข้ายกหางน้อยหนึงนะครับยกหางครับบ่ต้องไปว่างครับ มาพี่เลยครับบ่ต้องจับกลางนะครับมาขอบพี่เลย ว่างหางไหนนะครับ มาขอบพี่เลยครับ นี่นะครับ เห็นปะ นี่ครับ เดี๋ยวผมเบิ่งเวลานะครับว่า หน้างานเนี่ยอยู่3 ไร่ครับ ใช้เวลาโดนวันไหนเดี๋ยวผมเบิ่งเวลาก่อน โอ้ยเบิ่งมาได้เนาะ ตอนนี้เวลาอยู่ บ่าย 2:15 นาทีนะครับ บ่าย 2:15 นาทีนะครับเบิ่งว่าหน้า3 ไร่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เหยียบรถรอบ2,000ครับประมาณ2,200ครับ ก่อนเท่ากับยกหางนะเขาต้องว่างครับ เห็นปะ เท่ากับว่างต่อตัวนี้เลย เห็นครับเห็นว่าฝุ่นร่องกลางเขาจะบ่ได้ไปปั่นนะครับ เพื่อตัวนี้เขาจะปั่นไป มันจะไปสุดอยู่ร่องกลางครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ผมไม่ได้กินเบิร์ดเห็นบ่ ผมจะจงไว้นะครับ จากขอบ นี่เห็นบ่มันเหลือ ตัวนี้จะเป็นงานของมันครับที่ผมแยกนะครับ ปั่นแบบนี้จะมีเกียร์ถอยหน่อยที่สุดครับ ฮอดหัวงานเฮาก็ยกอีกคือเก่านะครับ เฮาบ่ต้องวางครับ มาฮอดนี่พอหักโค้งแล้วเฮาวางเลย สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นนะครับผม ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าผมจะปั่นให้เบิ่งนะครับ ว่าสูตรวิธีปั่นมื้อหนึ่งได้50 ไร่ครับ แบบใดครับ ก็ผมปั่นแบบนี้แหละครับผม ก็เอาไปใส่หรือไปพัฒนากับ วิธีการของเฮาปัจจุบันก็ได้นะครับ ว่าตัวใดมันจะเร็วกว่ากัน แต่สูตรผมน่ะ มันบ่ค่อยมีเกียร์ถอยนะครับบ่ค่อยได้ใส่เกียร์ถอย มาอีกคือเก่านะครับ ถ้านาทางไหนที่ว่ามันใหญ่แฮงนะครับ มันใหญ่เกินไปที่เราจะปั่นแบบนี้ ให้เฮาเฮ็ดสองห้องเลยครับผมก็แสดงว่าเป็น4ล็อกนะครับตัวนี้ผมเฮ็ด2ล็อก ถ้านาแปลงใหญ่ ให้เฮาเฮ็ด4ล็อกนะครับ แล้วเป็นหยังเฮาคือต้องวนซ้ายนะครับ ที่แบบผมสิต้องวนซ้ายนะครับ เพื่อบ่ให้มันเป็นร่องสกีนะครับ มันจะเป็นร่องสกีหน่อยที่สุดเลย มันจะบ่มีร่องสกีครับผมแต่ถ้าวนซ้ายครับ ถ้าเฮาวนขวานี่ร่องสกีจะลึกกว่าเฮาวนซ้ายนะครับ ส่วนร่องปั่นนะครับ ผมจะเอาล้อห่างอยู่ประมาณงุ้มมือหนึ่งครับบ่เกินคืบหนึ่งครับผม ผมจะบ่ไปเหยียบในร่องนะครับ เพื่อให้งานเฮาได้ไวขึ้นนะครับผม เบิ่งกันยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ เพราะว่านามันงานใหญ่ครับ มันก็เลยได้คลิปยาว หัวงานจะเรียบเลยนะครับ มันบ่ค่อยเป็นร่องนะครับหัวงาน ให้เฮาวนซ้ายนะครับหัวงานจะบ่ค่อยเป็นร่อง ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แบบแล้วนะครับ ใกล้จะได้แบบก็ฟังคุณแล้ว ตอนนี้เฮามาฮอดหม่องกลางแล้วนะครับฮอดร่องกลางแล้ว จากหันมาพี่ฮอดร่องกลางนี่คือร่องกลางนะครับฝั่งนั้นมันก็ย้ำมาอยู่ระหว่างกลางนะครับ แล้วรอบต่อไป ถ้าเฮาวนมาฟังพี่ เฮาวนมาฟังพี่ มันจะมีร่องกลางอยู่สองร่องนะครับ ร่องกลางเขาเอิ้นว่าร่องเก็บงานอยู่สองร่อง แต่ถ้าเฮาวนขวา มันจะมีร่องกลางเก็บงานอยู่ร่องเดียว ร่องกลางเก็บงานอยู่ร่องเดียว คือร่องกลางที่อยู่หั้นนะครับ แต่ตอนนี้ ผมจะเก็บเป็นงานสองร่องนะครับ ผมจะบ่หักขวานะครับ จะเล่นซ้ายอย่างเดียว ตอนนี้เฮาก็ได้แบบแล้วนะครับ เฮาบ่ต้องวนนี่นะครับ เฮาออกพี้เลย ออกจับงานพี้เลยครับ นะ เห็นบ่ครับ มาเดี๋ยวแม่ก็เฮาก็ไปวนกินตะพุ่นนะครับ ตอนนี้ผมปั่นคลองนี่เสร็จนะครับ มันจะเหลืออยู่สามคลองครับ เหลืออยู่สามคลองถังปั่นนะครับ ให้เฮาหาทางขึ้นให้ได้นะครับ ผมสิขึ้นอยู่ทางหลังนะครับ งานนี่ผมสิขึ้นอยู่มุมกระสอบข้าว ผมก็ต้องหาทางขึ้นฟังพุ่นให้ได้ นี่นะครับ เฮาก็มาฝั่งนี้ เห็นบ่ครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ มันก็มาไปเรื่อยๆ ครับผม นี่คือสูตรปั่นนาของผมนะครับ ก็แล้วแต่รูปแบบของนาครับ ผมก็ปั่นบ่ตายโตครับ รูปแบบบ่ตายโต แต่ตัวนี้ก็คือรูปแบบที่ผมใช้หลายที่สุดครับ คือมันแล้วเร็วนะครับ มันบ่ค่อยมีเกียร์ถอย นี่ครับ ผมสิขึ้นหม่องกระสอบข้าวนี่ครับผม นี่ครับผม กลับมาเหลืออีกสองร่องนะครับ รอบสุดท้ายนี่ผมวนขวานะครับ ผมบ่ได้วนซ้าย วนขวานี่คือวนเก็บข้างคันแทให้เบิดครับ นี่นะ เห็นบ่ อยู่ข้างคันแทมันบ่มีหม่องปั่น หม่องปั่นบ่ทันได้ปั่นก็มีนะครับ ฝั่งนั้นเหลือสองนะครับ ฝั่งนี้หน้างานนี่มันสิใหญ่ฝั่งนี้หน่อยหนึ่งครับ ฝั่งนี้สิเหลือสี่หรือเหลือสาม ถ้าฝั่งพุ้นมันเหลืออยู่คลองหนึ่ง ถ้าฝั่งนี้มันเหลือสาม ให้เฮาตีกลับคลองนี้อีกคลองหนึ่งนะครับ เฮาบ่ต้องไปวนเอา หัวมุมฝั่งพุ่นเหลือ4นะครับแต่ว่ามุมนี่มันเหลือแค่2ร่องครับ คือหน้ามันใหญ่ฝั่งพุ่นนะครับ มารอบหน้ากับเบิร์ดแล้วนะครับผม แต่รอบหน้า ตัวนี้นะครับลองนี่ ผมไม่ได้ไปพี่นะครับผมตีกลับครับ เพื่อผมจะได้ขึ้นฟังพี่นะครับ ผมจะตีกลับขึ้นครับวนหัวครับบ่ได้วนซ้ายแล้ว เพราะว่าผมจะไปกลับลองอยู่ลองทางพุ่นนะครับ เราต้องอ่านงานให้มันขาดครับ มันจะสิบ่ได้ซ้ำห้อยเก่า นี่นะครับหัวงาน ผมจะยุ่งตลอดครับ นี่นะครับเห็นปะ เหลือ2ครับผมไปสุดนี่ผมกลับข้องนี่นะครับ ผมตีรถกลับข้องเก่าเลย ผมสิบ่ไปพุ่นนะครับ นี่นะครับ พอว่านี่ ผมจะตีกลับทันทีนะครับ เข้าใจปะ ผมจะตีกลับทันที เพราะว่าฝั่งนี้มันเบิดแล้วครับ เป็นยังก็ตีกลับ ฝั่งนั้นผมจะแล่นถอยเอาน้อยเดียวครับ ผมไปแล้วผมจะมากินกลางของตัวนั้นที่ว่าเหลือรองหนึ่งนะครับ แล้วผมจะออกขอบเลย ออกขอบไปพุ่นเลยครับ แล้วก็เก็บขอบแล้วสุดท้ายผมขึ้นมุมครับ เห็นป่ะครับ มันจะบ่ได้ไปย่ำคล้องเอาแต่หมองนี้นะครับผมจะว่าหมองนี้มันใหญ่ให้เฮาแลถอยเอาน้อยหนึงครับ ถ้าบ่เฮ็ดแบบคือผมปั่นนะครับ มันจะแลถอยหลายเลยแหละครับตัวนี้ผมถอยแค่ข้องเดียว ถ้าบ่เฮ็ดคือผมอ่ะอย่างหน่อยๆคือ3ข้องครับหรือ4ข้อง นี่ครับผมกับโค้งของมันนี่ เราต้องไปเข้าโค้งคนนี้นะครับ เข้าเก็บไฟก่อน นี่นะครับ นะครับเอบอลเหลืออยู่ร่องเดียวนะครับ หน้า3 ไร่ผมจะใส่เวลาจักนาทีนะครับ ตอนที่ผมบอกนาทีไปก็อยู่ประมาณ บ่าย 2:15 นาทีนะครับแต่ตอนนี้ผมโมโหว่าเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะถอยเอาอีกน้อยนึงครับเพราะมันยังอยู่น้อยนึง เห็นไหมครับขันวนขวามันมีร่องครับแต่ว่าวนซ้ายมันบ่ค่อยมีร่อง ไอ้เบิ้งนะครับเห็นบ่วนขวา เบิ่งกันยาวๆเลยนะครับผม ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับผม นี่คือสูตรปั่นของผมนะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาบ่เคยปั่นนานะครับ ก็เอาไปใส่ได้ครับผม เห็นว่าผมจะเก็บร่องนี่ ร่องสุดท้ายครับนั่นคือแล้วแล้วนะครับผม แล้วผมก็จะเก็บมุมก่อนนะครับ ไปสุดหน้างานผมจะถอยเก็บมุม พอถอยเก็บมุมผมก็ยิงขอบเลย คือเก็บขวาครับ เก็บขวาแล้วผมจะขึ้นมุมนี่ครับ เขาต้องอ่านงานให้มันขาดนะครับเขาสิบ่เสียเวลาอีก บางคนปั่นหน้าแล้วครับ แบบงามเลยแหละแต่ว่าหัวงานเพิ่นอยู่ทางพี่แต่ว่าเพิ่นแล้วอยู่ทางพุทธ มันเพิ่นเฮ็ดจังไดครับแล่นพาหน้างานเจ้าของครับสุดท้ายก็ เป็นผู้เป็นหล่องบ่สวยงามในตาครับผม นะครับสอดมาสุดหน้างาน ก็จะเก็บหัวมุมนะครับ นี่นะครับเก็บหัวมุมเลย นี่ครับคือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ยมันดัง เนี่ยนะครับรอบสุดท้ายผมจะมาเก็บนี่ ถ้าว่าจำเป็นบ่ต้องปั่นก็ได้ครับ บ่ต้องมากก็ได้ ให้เฮาปั่นตั้งแต่อยู่พี่เลยให้เหลืออยู่รอบนึงให้เฮาเก็บรอบสุดท้ายครับผมมันจะประหยัดเวลาเฮาไปประมาณ2 นาทีเลยแหละครับต่อไร ว่าสุดท้ายแล้วเฮาก็ต้องวนขวาอยู่ดีนะครับ เพราะว่าฝั่งขวามันจะเก็บกันแท้ได้ลึกกว่า ฝั่งซ้ายนะครับ หน้างานจะบ่เป็นร่องครับผม สังเกตว่าครับ มันจะเรียบนะครับ มันจะบ่เป็นร่อง เอาก็ถอยเก็บมุมคือเรา พี่น้องชาวรถไถก็ดูแลโตเจ้าของแล้วนะครับผม ช่วงนี้โควิดหลายครับ พยายามออกไปใส่มาใส่กับใส่แมสนะครับผม เป็นห่วงครับผมจาก FC ครับ กับ FC หลายๆช่องนะครับตัวนี้ก็ช่องผม ผมกับเบิ้งช่องอื่นน้ำเพื่อนนะครับ แล้วก็มา พัฒนาฝีมือของเจ้าของคือกัน ผมกับบ่ทันได้เก่งครับ เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นเลยนะครับ เห็นป่ะครับผมจะบ่ได้ไปย่ำคลองเก่านะครับ แล้วก็จะบ่มีแลนผ้ากลางครับผม ขึ้นนี่ขึ้นแล้วเลยครับ แล้วนะครับผม3 ไร่ครับ นี่นะครับก็คือกระแทกเขาผ่อนน้อยหนึ่ง แล้วก็ยกหาง เขาบ่ต้องหยุดรถนะครับ ทางขึ้นมันจะบ่ค่อยเป็นร่องรถแห้งนะครับ แล้วก็จะบ่เป็นคุย เอามาเบิ่งเลยนะครับ ว่าใส่เวลาจักนาทีนะครับผม เดี๋ยวผมเบิ่งเวลาก่อน บ่าย 2:15 นาทีนะครับ ที่ปั่นนะครับ ตอนนี้อยู่บ่าย 2:39 นาทีครับผม ให้พี่น้องคำนวณเอานะครับ3 ไร่นะครับบ่ได้ฟ้าวแห้งนะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันยาวมาโดนแล้วก็เอาไปใส่ได้นะครับผมครับ สวัสดีครับ